สวนอนันดาอินทผลัมสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องใครอยากจะเป็นชาวเกษตรกรบ้างนะครับ ถ้านะครับใครที่ใจไม่ถึงนะครับ <laughs> อย่ามาเป็นเกษตรกรนะครับ ใครที่ทนความลำบากไม่ได้ อย่าฝืนนะครับ <laughs> งานมันหนักมากนะครับ แล้วก็เหนื่อย แล้วก็แบบใครชอบบุกชอบลุยชอบเละขี้โคลน <laughs> มาได้เลยนะครับ ถ้าใครแบบว่ากลัวแดดร้อน กลัวฝนตกนะครับ อันนี้ก็ฟ้าฝนตกทั้งวันเลยนะครับ มันน่าจะตกทั้งวันนะครับ ยังอยู่ที่โคราชเหมือนเดิมครับ และนครราชสีมา <laughs> มาทีเดียวสองจังหวัดนะครับ ที่นี่นะครับ ไม่ว่าที่ไหนนะครับ ถ้าเจอสภาพนะครับ อากาศแบบนี้ก็จะมีความสนุกความมันนะครับ ถ้าใจไม่ถึงอย่านะครับ <laughs> ใจไม่ถึงแบบไหนดูสภาพครับ <laughs> ดูสภาพรถครับ ทั้งฉุดกระชากลากดึงนะครับ ออกแรงเต็มที่ <laughs> ถ้าไม่งั้นจะตายกินข้าวลิงอยู่กลางป่านะครับ <laughs> ดูสภาพขี้โคลนครับ มาติดเต็มกระจกนะครับ ขึ้นยันหลังคา <laughs> นะครับ นี่ครับ จะว่าแต่รถครับ ดูสภาพคนครับ นี่ล้างออกไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> นะครับ ต้อง ต้องใส่รองเท้าหนังทำงานครับ <laughs> ถึงจะผ่าน ครับ บางเส้นทางก็เขาปูด้วยหินนะครับ บางเส้นทางก็ลุยด้วยดินนะครับ ไม่ว่า ไม่รู้แหละ คือทางไหน มันจะต้องไป ไปแล้วต้องผ่านให้ได้ ถ้าไปยังไม่ได้ก็ต้องรอนะครับ จังหวะอย่าใจร้อนนะครับ อย่าฝืนบางที <laughs> นะครับ ก็ต้องสู้กันแล้วก็วางแผนให้ดีครับ สำหรับชาวเกษตรกรชาวอินทผลัมทุกท่านครับ ใครคิดอยากจะทำเกษตรแล้วก็จะมาทำสวนอินทผลัมนะครับ ใจไม่ถึง <laughs> อย่ารินะครับ อย่าริคิด <laughs> มันลำบากนะครับ งานนี้ แต่มันก็ใช้ชีวิตแบบว่าไม่ลำบากแบบไม่ลำบากใจนะครับ จะมีความสุข สุขใจนะครับ ลำบากกาย เราก็ต้องบุกลุยกันไปครับว่า เราจะผ่านพ้นมันไปนะครับ คือเกษตรกรมันก็จะมี ถ้าทำเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร เรื่องของไม่วิ่งตามเศรษฐกิจมากนะครับ มันก็จะพออยู่พอกิน มีอาหารกิน มีปลา มีปลาที่เลี้ยงแล้วกินได้นะครับ มีไก่เป็ดอะไรก็แล้วแต่ทั้งไข่ทั้งไก่นะครับ พืชผักที่เราปลูกไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะวางแผนอยู่ได้ครับ อันนี้บ้านลูกค้า ครับ ท่านก็เกษียณอายุแล้วก็จะมาใช้ชีวิตกับเกษตรกรนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับ หลังจากที่ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วนะครับ ก็เหลืออีกส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็จะมาใช้ เขาก็จะเลือกที่จะมาใช้ชีวิตกับการทำเกษตรนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ มีนกมีกาเป็นเพื่อนนะครับ มีหนู <laughs> บางทีก็เพื่อนเป็นอาหารนะครับผม <laughs> อยู่ป่าอยู่เขาลำเนาไพรยังไงก็เอาตัวรอดได้ครับ ไม่ ไม่ซีเรียส แต่เราก็ไม่ได้เป็นหนี้ใคร ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรเยอะแยะนะครับ เราก็สู้ๆลุยๆกันไปนะครับ ก็ฝากถึงชาวเกษตรกรนะครับ ถ้าเกษตรกรรู้ดีอยู่แล้ว ชาวที่อยากจะเป็นเกษตรกรนะครับ ก็ต้องตัดสินใจ เราต้องมาเจอแบบนี้นะ มาบุกมาลุยมาสู้กันแบบนี้นะครับ สู้กับอะไร สู้กับตัวเราเองกับธรรมชาติเพื่อการอยู่รอดนะครับ เพื่อการมีอยู่มีกินนะครับ นี่ สวนนี้เขาก็ทำสวนมะกรูดมะม่วง กำลังปลูกทุเรียนกันครับ ปลูกกล้วยปลูกทุเรียนก็มีอยู่มีกิน ปลูกผักหลายๆชนิดครับ เพื่อที่จะเป็นเกษตร เป็นเกษตรกรเพื่อพออยู่พอเพียงนะครับ อ่า <laughs> แต่มันก็ต้องบุกต้องลุยแบบนี้นะครับ กระจุยกระจายกันไปเลยนะครับ สู้ๆนะครับ สำหรับชาวที่ชาวเกษตรนะครับ แล้วก็ชาวที่กำลังอยากจะเป็นเกษตรกรนะครับ ไม่ต้องรอเกษียณก็มาวางแผนล่วงหน้ากันได้นะครับ เราต้องเจอถนนอุปสรรคฝ่าฟันกันไปอีกเยอะครับ นี่ตัวอย่างถนนของชาวเกษตรกร <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ได้ลาดยางนะครับ ไม่ได้เทคอนกรีตเหมือนที่ท่านอยู่ในเมืองนะครับ ถ้าท่านยอมรับสภาพนี้ได้ฝ่าบุกลุยมันได้ ท่านก็มาได้เลยครับ ยินดีต้อนรับสู่การเป็นเกษตรกร <laughs> โอเคครับ ถ้าสั่งต้นกล้าต้นพันธุ์นะครับ ก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ สวนอินทผลัมอนันดานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ โอเคครับ มาสู้ด้วยกันครับ บ๊ายบายครับ ลุย